สร้างผลงานให้ดีขึ้นแค่คุณทำสิ่งนี้ วันนี้เรามีวิธีปลุกพลังตัวคุณเพื่อสลัดความท้อแท้ สร้างผลงานที่ดีอยู่แล้วให้ดียิ่งขึ้น สมคำกับว่ามืออาชีพ หนึ่ง รู้จักตัวเองและเปิดใจ รับการเปลี่ยนแปลง ก่อนที่จะเริ่มต้นหาวิธีสร้างผลงานให้ดีขึ้นกว่าเก่า เราควรทำความเข้าใจกับงานที่มีอยู่ให้ลึกซึ้ง และฝึกมองในมุมที่แตกต่างไปจากเดิม และเรียนรู้ข้อผิดพลาดจากจุดแข็งของตนเอง เพื่อนำมาเปลี่ยนแก้ไขให้ดีกว่าเดิม สอง คิดรอบคอบ วางแผนทำตามกรอบอย่างเป็นระบบ ปัจจัยหนึ่งซึ่งทำให้งานที่ทำผิดพลาด ไม่ประสบความสำเร็จก็คือความเร่งรีบในการทำงาน โดยไม่มีเวลาคิดไตร่ตรอง วางแผนการทำงานอย่างรอบคอบก่อนลงมือทำ หลายคนอาจมองว่าการคิดวางแผนเป็นเรื่องเสียเวลา แต่ถ้าเรามองด้วยเหตุและผล จะเห็นว่าการคิดไตร่ตรอง มองรอบด้านถึงผลดีผลเสีย วางขั้นตอนเป็นอย่างระบบอุดรอยรั่วของปัญหาที่เกิดขึ้น จะช่วยให้งานไม่สะดุด สาม งานไม่หลุดด้วย checklist การทำ checklist งานต่างๆ การทำ checklist มีประโยชน์ในการทำงานอย่างมาก เพราะจะช่วยให้คุณไม่ตกหล่น หลงลืมหรือละเลยขั้นตอนในการทำงาน ซึ่งอาจก่อให้เกิดข้อผิดพลาด สี่ Check Back แบบจำลองความผิดพลาด แก้ปัญหาก่อนลงมือทำจริง ลองทำ Check Back หรือแบบจำลองความผิดพลาด เป็นการคาดการณ์ที่จะเกิดขึ้นกับงานที่ทำว่ามีปัญหา ข้อบกพร่องจุดอ่อน อันตรายที่อาจจะเกิด เพื่อป้องกันความผิดพลาดต่างๆ อันส่งผลให้งานสะดุด และประสบความสำเร็จช้าลง ห้า เปิดโลกด้วยแหล่งเรียนรู้ฟรีและดี การเรียนรู้สิ่งใหม่อยู่เสมอเป็นสิ่งที่ต้องทำ และสิ่งรอบๆตัวจะทำให้เกิดมุมมองความคิดจินตนาการมากขึ้น สามารถสรรหาสิ่งใหม่ๆได้ดีขึ้น ยิ่งถ้าพยายามผลักดันให้ตนเองวิ่งเข้าหาแหล่งความรู้ที่ดี เช่น ข้อมูลจากสื่อและความรู้ทางเทคโนโลยี การอบรม ก็จะสามารถพัฒนาล้ำหน้าไปได้ไกล หก หาโอกาสลองทำบ่อยๆ และพัฒนาฝีมือ เมื่อมีโอกาสได้ลงทดสอบสนามความสามารถ อย่าปฏิเสธ ต้องรีบฉกฉวยโอกาส เพื่อพัฒนาฝีมือ หลายคนพลาดโอกาสดีๆ ในการโชว์ฝีมือ เพราะความไม่กล้า ไม่พร้อม ไม่ยอมเปลี่ยนแปลง เจ็ด ปิดอคติของตนเอง เปรียบเทียบงานในอดีตของคุณ หรืองานที่คุณได้รับคำชื่นชมของผู้อื่น กับงานที่คุณทำอยู่ประจำของคุณ ว่ามีการพัฒนามากน้อยเพียงใด เพื่อเรียนรู้ข้อดีและข้อบกพร่องของตนเอง แล้วตัดสินอยู่บนพื้นฐานของเหตุและผลและยอมรับโดยไม่อคติ ขอบคุณครับ